สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับคุณ kruyuyah ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะช่วงนี้ อากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงบ่อย นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คุณครูเป็นห่วงทุกคนเลย เอาละวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องอะไรนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เรื่องนี้เลยค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่อง ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ แต่เอ๊ะระหว่างข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นมีความแตกต่างกันยังไงนะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้นักเรียนฟังค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข้อเท็จจริงกันก่อนนะคะ ลักษณะข้อเท็จจริง ลักษณะของข้อเท็จจริงนี้สังเกตได้ว่าจะเป็นข้อเท็จจริง จะเป็นเหตุการณ์จริง ปรากฏการณ์ หรือลักษณะสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามความจริง มีหลักฐานอ้างอิงประกอบ หรือสามารถพิสูจน์ได้ หรือข้อสังเกตง่ายๆของข้อเท็จจริงคือ ข้อเท็จจริงเป็นความจริง ทุกคนรับรู้เหมือนกัน ข้อเท็จจริงมีความสมจริง เป็นไปได้เสมอ ข้อเท็จจริงมีการพิสูจน์แล้ว ข้อเท็จจริงมีหลักฐานอ้างอิง ข้อสังเกตแค่นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อเท็จจริงกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างของข้อเท็จจริงกันนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ จังหวัดยะลาอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ข้อนี้เราสามารถตรวจสอบได้โดยการไปดูแผนที่ของประเทศไทย จังหวัดยะลาอยู่ทางภาคใต้จริงๆค่ะ ต่อไปเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงอยู่แล้วว่า เด็กในวันนี้โตขึ้นก็จะต้องกลายเป็นผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปสุดสาครเป็นลูกของพระอภัยมณี ข้อนี้เราสามารถตรวจสอบได้และมีหลักฐานอยู่ในวรรณคดีลำนำนั่นเอง และข้อสุดท้าย ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น ข้อนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงค่ะ เพราะดวงตามีหน้าที่ในการมองเห็นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะของข้อคิดเห็นกันบ้างนะคะ ว่าแตกต่างกับข้อเท็จจริงอย่างไร ข้อคิดเห็นจะเป็นลักษณะข้อความที่แสดงความคิดเห็น เป็นข้อคิด ประเด็นที่ชวนให้คิด เป็นความเชื่อ หรือว่าเป็นโชคลาง เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น ครูมีข้อสังเกตข้อคิดเห็นมาบอกนักเรียนด้วยนะคะ ข้อคิดเห็นจะเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึก ข้อคิดเห็นจะเป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเน ข้อคิดเห็นจะเป็นข้อความที่แสดงความคิดเห็นของผู้เขียนหรือผู้พูด ข้อคิดเห็นจะเป็นข้อเสนอแนะ และข้อคิดเห็นจะเป็นข้อความที่เป็นความเชื่อเกี่ยวกับโชคลางค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อคิดเห็นกันบ้างนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ หนังสือการ์ตูนเล่มนี้น่าจะสนุก ข้อความนี้เป็นข้อคิดเห็นค่ะ เพราะเขาเองก็ยังไม่มั่นใจเลยนะคะ ว่าจะสนุกหรือเปล่า สังเกตได้คำว่า น่าจะค่ะ ต่อไปครูที่สอนภาษาไทยสวยมาก ข้อนี้บางคนอาจจะคิดว่าสวย แต่บางคนอาจจะคิดว่าน่ารัก หลายคนก็หลายความคิดเห็น แสดงว่าข้อนี้เป็นข้อคิดเห็นนะคะ ต่อไป ผีน่าจะมีจริง ข้อนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นนะคะ บางคนก็อาจจะเชื่อว่ามีจริง แต่บางคนก็อาจจะไม่เชื่อนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ เธอควรจะไปหาหมอ ข้อนี้เขาก็แสดงความคิดเห็นว่าเธอควรจะไปหาหมอ แสดงว่าเธออาจจะไม่สบาย หรืออาจจะปวดท้อง ก็เลยเสนอว่าควรไปหาหมอนะคะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันอยู่นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปแบบสั้นๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน นั่นก็คือข้อเท็จจริงจำไว้ว่าเป็นความจริงทุกคนรับรู้เหมือนกัน มีหลักฐานมีการพิสูจน์นะคะ และในส่วนข้อคิดเห็นนั้นให้นักเรียนจำไว้ว่า ข้อคิดเห็นก็คือการแสดงความคิดเห็นนะคะ และก็มักจะมีคำเหล่านี้อยู่ในประโยค เช่น อาจ อาจจะ น่า น่าจะ ต้อง ควร หรือว่าควรจะ คำเหล่านี้เป็นคำที่เหมือนไม่ค่อยมีความมั่นใจนะคะ คำเหล่านี้คือการแสดงความคิดเห็นค่ะ ได้เวลามาทำกิจกรรม ข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็นกันนะ โดยคุณครูจะมีข้อความมาให้นักเรียน แล้วให้นักเรียนลองวิเคราะห์ดูสิคะว่า ข้อความที่คุณครูเอามานั้นเป็นข้อเท็จจริง หรือเป็นข้อคิดเห็น ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง หนังสือเล่มนี้น่าอ่านมาก ข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็น ถูกต้องค่ะ ข้อคิดเห็นค่ะ ข้อที่สอง แมวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็น เก่งมากค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะ ข้อที่สาม การละหมาดมีห้าเวลา ข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็นคะ เยี่ยมมากค่ะ เป็นข้อเท็จจริงนะคะ ข้อสี่ คนหล่อมีจิตใจดี ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ เก่งอีกแล้วค่ะ เป็นข้อคิดเห็นนะคะ หนึ่งปีมีสิบสองเดือน ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ว้าวว้าวว้าว ตอบถูกอีกแล้ว เป็นข้อเท็จจริงค่ะ ไหนๆ เก่งแบบนี้ลองไปทำใบงานให้คุณครูดูสิคะ ว่าจะทำถูกหรือเปล่า วันนี้ใบงานของคุณครูมาในรูปแบบออนไลน์ ให้นักเรียนกดลิงก์แล้วเข้าไปทำได้เลยนะคะ ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เลยค่ะ เริ่มโดยการกดลิงก์ที่คุณครูส่งไปให้ แล้วก็จะขึ้นหน้าใบงานแบบนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุล เลขที่ ชั้น ทับหนึ่งหรือทับสอง หลังจากนั้นให้นักเรียนอ่านโจทย์แล้วก็ทำเลยว่าข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นโดยการพิมพ์ลงไป จนกระทั่งถึงข้อที่สิบ นักเรียนไม่ต้องกด finish นะคะ แต่ให้นักเรียนส่งครูโดยการแคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งในไลน์ค่ะ สำหรับวันนี้คุณ kruyuyah ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ